วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ
อืมยื่นมาตา
ถ่ายนะครับ
แต่เราว่ารถติดบนนี้น่าจะจน
ถ่าย สะพานนะครับ สะพาน
รถ
กาญจนาภิเษกนะครับ
ไปฟังลูกกันติ
สูงก่อนนะครับ นู่นนะครับสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ
เอ้ยมันน้องนายไม่ถ่ายตกตรงนี้
อย่าง ความสามารถนั้นเอาใจใส่ดูแล
ให้มันไหลหรือว่ามันติด
ตามควรแก่กรณีและพึงให้เห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติงานของบุคคลดังกล่าว ตรงตามความเป็นจริงโดยปราศจากอคติ จะต้องไม่ประกอบอาชีพหรือวิชาชีพหรือประกอบกิจการใดอันอาจอันจะกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่หรือเกียรติศักดิ์ของตุลาการศาลปกครอง ต้องไม่พึงแสดงความคิดเห็นใดๆต่อสาธารณชนอันอาจกระทบต่อปฏิบัติหน้าที่หรือเกียรติยศ ของ ตุลาการศาลปกครอง
เป็นไงได้ไหมนาย
เป็นผู้แทนในการดำเนินคดีหรือรับเป็นผู้
เออ ยื่นกันไปอีกก็ยังได้เลยนะลูก ไม้หมดแค่นี้ไหมอ่ะ เหงา เจอ
โอ้มินิมินิ
ต้องกระทำการร่วมไปการที่
นี่นะครับ กำลังจะข้ามสะพานนะครับหลักแปด ไม่ใช่ครับสะพานนะครับ นู่นนะครับ นี่ จะข้ามนะครับ
ปฏิบัติหน้าที่หรือเกียรติศักดิ์ของตุลาการศาลปกครองโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านความเชื่อถือ ความประสงค์
นี่นะครับ ดูนะครับ บัตติครับดูนะครับ สะพานภูมิพลหนึ่งนะครับและสะพานภูมิพลสอง ครับ สะพานเยอะมากเลยนะครับ โอ้พี่ดู มีสะพานอีก ตรงนู้นสองสองสะพานเลย แม่ แม่ครับภูมิพลหนึ่งไหมอ่ะ
ไปขณะนี้ทางที่ประชุมก็กำลังพิจารณากันอยู่นี้เราก็ได้นำเรียนให้คุณฟังได้รับทราบนะคะซึ่งการที่ ผู้การศาลดำรงตำแหน่งของประธานศาลปกครองสูงสุดนั้นนะคะเป็นไปตาม มาตรา สิบห้าทับหนึ่งแห่งพระราชบัญญัติ
นะครับ
จัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนะคะ
ทุกคนเห็นไหมครับตรงนั้นนะ เป็นสะพานภูมิพลสองนะครับ
พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สแกน
ดูนะครับ ดูนะครับ ไม่กลัวมึงแล้วกูไม่กลัวสองครับ
ห้าร้อย
ตอนนี้นะครับ นี่นะครับตอนนี้นะครับ
โดยที่ในข้อความนั้นก็มีการระบุ
เลย
เรากำลังจะข้าม
ที่ โยง
สะพานภู
และเป็นที่มาในการพิจารณาในวันนี้นะคะ
ไม่ใช่ครับ เรากำลังจะข้ามสะพาน
ตามพรบจัดตั้งศาลปกครองและวิธีพิจารณาคดีปกครองนั้นเองก็ได้มี
กาญจนาภิเษก
ข้ามสะพานภูมิเออไม่ใช่ข้ามสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ
การ ความเห็นชอบค่ะคุณผู้ฟังคะ
เตอร์ตรงวนมีสะพานพระรามเก้าอีกสะพานหนึ่ง
ได้ ได้
แต่ไม่มองไม่เห็น
ฟังกันสักนิดหนึ่งนะเกี่ยวกับเรื่องของ
มีสะพานพระรามเก้าอีกสะพานหนึ่งครับแต่มองไม่เห็น
กฎหมาย นะคะที่เป็นตัวยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของการให้ความเห็นชอบบุคคลผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งศาลปกครองสูงสุดนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าในตำแหน่งนี้เองนั้นเนี่ยเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญมากๆคุณผู้ฟัง
นี่นะครับเรากำลังจะข้ามสะพานกาญจนาภิเษกนะครับใช่ครับใช่ครับ
เนื่องจากว่า ก็เป็น ผู้ที่สามารถจะสามารถตัดสินความชอบธรรมนะคะในคดีต่างๆแล้วก็ถือว่าเป็นเรื่องที่หลายๆคนนั้นเองเนี่ยให้ความสำคัญกับผู้ที่ได้มาดำรงตำแหน่งโดยทุกครั้งเองสมาชิกวุฒิสภา
ยืนคืออยู่ไอ้สไปเดอร์แมนกูลงไหม
ประชุมวุฒิสภาเองนั้นนะคะก็
เรากำลังจะข้ามนะครับ
จะ มีการพิจารณา ให้ความเห็นชอบ
ข้างหน้าของเรานะครับ
โอ้สิบโลเพลงของเรานี่ต่อหน้าเรานี่
คน ในองค์กรอิสระต่างๆ
ล้วนล้วนเลย
บูปิเตอร์จะข้ามแล้ว
แน่นอนว่า ควรจะได้นำเรียนให้เป็น
นั่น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 เห็นไหมเห็นไหม
รับฟัง ถึงในส่วนของ
นั่น
ข้อมูลตรงนี้นะคะก่อนที่ ไปรับทราบถึงข้อมูลเกี่ยวกับการให้ความเห็นชอบหรือว่าผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งประธานศาลปกครองสูงสุดนะคะตามพรบพระราชบัญญัติจัดตั้งศาลปกครอง
ก็จะเข้ากลางลูกจะเบี่ยงขวาดิ
โอ้รถบัง
และวิธีพิจารณาคดีปกครองพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
รถบังครับ
บัง
ซึ่งก็มีการแก้ไขเพิ่มเติมมาในฉบับปัจจุบันฉบับที่เก้า สองพันห้าร้อยหกสิบ
ตอนนี้ ไปได้ไปกว่าแต่แต่คนครับ
ชุมค่ะคุณผู้
แต่ว่าว่าปาดไปเลย
น่าสนใจ
รถติดมาก
เมื่อช่วงเช้า ก็ มีกระทู้ถาม
นู่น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 
มันอืดตรงกลางนี่สิบโลไปเลยไง
ทางว่าการประชุมมีกระทู้ถามเป็นหนังสือจำนวนหลายเรื่องด้วยกันแต่ว่าเนื่องจากว่า
ขึ้นขึ้น ดูนะครับเราเจอแล้วนะครับสะพาน สะพานกาญจนาภิเษก
ผู้ที่ ได้ รับ ที่จะมากระทู้ในแต่ละเรื่องนั้นนะคะก็ติดภารกิจ
โอ้รถบังเบอร์ รถบังเบอร์
ค่อยกดก็ได้ลูกมันมันมันรถมันเยอะเกินนะเราไม่เห็น
นะซึ่งไม่สามารถที่จะเดินทางมาตอบกระทู้ ด้วยกันแต่ก็มีกระทู้ถามด้วย
ภูมิทัศน์มันไงครับ
ตอนนี้นะครับสะพานนี้นะครับจะข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ
วาจากับคุณผู้ฟัง เป็นเรื่องของทางด้านสวคำนูณ สิทธิสมานตั้งถามในเรื่องการจัดทำข้อสงวนไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศถามไปยังนายกรัฐมนตรีนะคะ
ใช่ และนี่คือแม่น้ำอุ้ย สวย อู้
ซึ่งทางด้านของนายกรัฐมนตรีเองก็ได้มอบหมายให้ทางนายทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมได้เข้ามาตอบชี้แจงในประเด็นกระทู้ถามสดด้วยวาจา
โอเค จะถึงนะครับเก็บของแล้วก่อน
นะคะ ซึ่งในเรื่องนี้นะคะทางด้านของสวคำนวณสิทธิสมานเองได้ตั้งถามถึงนายกรัฐมนตรีเนื่องด้วยสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้มีการแจ้ง
ทุกคนนะครับเรากำลังจะข้ามนะครับสะพานนะครับกาญจนาภิเษกนะครับ
คณะรัฐมนตรีวันที่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับการจัดทำข้อ
รถติด
หูมาเลยมาเลยแล้วครับสะพานนะครับ
สงวนเพื่อเข้าเป็นภาคีอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยการคุ้มครองบุคคลทุกคนจากการบังคับให้หายสาบสูญ
รถใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ถ่ายคลิปด้วยถ่ายคลิปด้วย
ของกระทรวงยุติธรรม
ถ่ายคลิปนะครับพบกับช่องนะครับ
หรือว่าเรียกสั้นๆง่ายๆก็คือ
นาย
อนุสัญญาอุ้มหาย
ไม่ใช่ครับธนภพวัฒนธรรม
แล้วก็ได้มีการมอบหมายให้กระทรวงต่างประเทศจัดทำข้อสงวนที่เกี่ยวข้องเพื่อ
นะครับ แล้วก็เปิดไปที่ธนภพวัฒนธรรมไปที่ช่อง
นาย
ระบุ
ก็จะเป็น
วัฒนธรรม
ภาคีอนุสัญญาต่อไป
นายวัฒนธรรม Channel นะครับ
นะคะ โดยมติของคณะรัฐมนตรีในวันที่ สิบสองมีนาคม
ถ้าเปิดต้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ต้องถ้าเปิดชื่อ
ที่ผ่านมา
ช่องธนภพวัฒนธรรมในค้นหานะครับ
ก็มีสาระสำคัญแล้วก็รวมถึง
เดี๋ยวไป
เปิดเปิดที่ช่องนะครับแล้วก็เป็นนายนาย Channel นะครับ
กับหน่วยงานต่างๆได้จัดทำข้อสงวนเพื่อไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศในทุกกรณี
นายวัฒนธรรม Channel นะครับ
โดยให้เหตุผลว่าเพื่อไม่ให้กระทบต่ออำนาจอธิปไตยของ
ไม่นึกว่ารู้คุยเป็นประเด็น
ทุกคนนะครับเราใกล้จะถึงแล้วนะครับ
ชาติอยากให้มีการคุ้มครองรายละเอียดของคดีเหล่านี้นะคะแต่ด้านของสวเองก็ได้
สะพานกาญจนาภิเษก กาญจนาภิเษกนะครับสะพานกาญจนาภิเษกนะครับ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้เองทางด้านของนายทวีสอดส่อง
นี่นะครับ
กูเยอะมากเลย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
อืม
เยอะได้ไงได้
การ ชี้แจง ในเรื่องของการจัดทำข้อสงวนนั้นเนี่ย
ทางกาญจนาภิเษกนะครับ
ข้อพิพาทระหว่างรัฐ
ครับมันไม่ได้เรือมันนี่อยู่บ้านมันเรียบร้อย
การพิจารณาโดย ระหว่างประเทศ การจัดทำดังกล่าวให้เกิดเป็นพรบป้องกันทรมาน
ตอนนี้นะครับเรากำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา
นะคะแล้วก็การอุ้มหาย และได้ปรากฏ
เริ่ม
นะครับ
ในราช
น้ำตาไหล
ราชกิจจานุเบกษาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะโดยพรบฉบับนี้เป็นพรบที่ยกระดับศาลยุติธรรม
สะพานภูมิพลนะครับตรงนู้นนะครับ
ซ้ายมือเด้อหมอ
ของไทย และได้มีมาตรามาตราที่
ซ้ายสะพาน
ซ้ายมือนะครับเป็น
สำคัญ
อุ้ย
สะพานภูมิพล
อย่าบังอย่าบัง
นะคะได้ระบุไว้ว่าให้ศาลคดีทุจริตและประพฤติมิชอบที่มีอำนาจถือคดี
หมดกันยูทูบเบอร์
ไม่ใจแม่มือเดียวกันเกี้ยวไปเลยบังวงเวงแล้ว
พระราชบัญญัตินี้ โดยสำคัญที่ราชวงศ์ในวรรคต่อมานะคะได้ระบุรวมถึงคดี
เลยวงเวงนี่
นี่นะครับ
ที่กระทำความผิดตาม
นั่นแหละแม่
พระราชบัญญัตินี้เป็นบุคคลที่อยู่ในอำนาจ
แล้วที่แม่มีมันบังวงเวงวงเวงอยู่แม่มึงไม่อยากนั่งตั้งยากยับแค่
ของ ถูกต้อง ปัจจุบันในยุค กฎหมายฉบับ
มลพิษนี่แหละลูกเออแต่เดี๋ยว
ทุกคน
เลยไปเลย
กระทำความผิดตาม
นั่นนะครับ
พระราชบัญญัติ
อุ้ยได้วัวมังวัวมึงมังตาเบ็ดอยู่มัง
ยกตัวอย่างในเรื่อง
นี่ถ่ายตรงนี้
เรื่องนี้
นี่นะครับนี่คือสะพานนะครับนี่นะครับ
ก็
เออสายน้ำข้างนะ วงเวงตาย
ดูนะครับตรงนู้นนะครับเป็นสะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสองนะครับ
มึงไปแล้วไกลปลึกดู
สะพานแขวนสะพานแขวนบอกเลยสะพานแขวน
สะพานแขวนนะครับ สะพานแขวนนะครับ
น่าจะเบียด
นี่นะครับสะพานแขวนนะครับ
ไปแล้วไกลปลึกเลยได้ตัวอีกนะ
อืม ตรงนู้นคือแม่น้ำเจ้าพระยาครับ
ก็ไปแล้วไกลปลึกกับสมเลย แล้วก็พูดก็ไปมวยปลึกเราเลย
ทั้งนี้
ทางนี้นะครับ
ให้ ยั่งยืนแล้วก็
นู่นนะครับสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับ
ความรุนแรง ก็เลยจึงต้องมีพรบ
ฉันมองไม่เห็นนะครับ
ที่ทางสมาชิก
นู่นนะครับภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสอง
การทำ ข้อสงวน
นี่ครับรถติดบนสะพานนะครับ รถติดบนสะพานนะครับ อู้
ข้อสงวนนี้ ได้สงวน
นะครับเดี๋ยวเราก็จะถ่ายรถไฟฟ้าสายสีแดงกันด้วยนะ
หมดนี้
อะไร
มันจะต้องมีไฟข้างบนกัน
ถ่ายเหรอ
เห็นแล้ว
ไฟไม่ได้
เต้จะถ่าย
แกงเข้าข้างบนกัน
โอเคนะเต้จะถ่าย
ไม่เห็น
ซึ่งหลังลงสูงมันมาหลดมันไง
เออ
นี่น้องนายถ่ายตรงนี้
ไม่เห็น
น้องนายมองไม่เห็น
ไม่เห็นนะ
น้องนายถ่ายไม่เห็นนะ
มันต้องให้สูงเลย
น้องนายถ่ายไม่เห็นนะพีเตอร์
ไฟเมฆต้องอยู่บนตัก ไฟเมฆต้องอยู่บนตักหลวงอ่ะ
นี่นะครับ
เขาจับนะเดี๋ยวนี้เขาไม่มีไม่ได้ค่อยมีไฟซ้ำเล็กนะ ตัวลังที่หรอกก็ทุ่งเลยไม่เห็นนะ
ดูข้างหลังนะครับ ดูข้างหลังนะครับดูนะครับ
ไม่ไม่ได้ไป
หรือว่าต่อจากนี้ไปให้สงวนไม่รับอำนาจศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ เป็นความ เข้ามาในที่ประชุม
โอ้นี่นะครับเรา ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยากันอยู่นะครับ
และก็ไม่ได้เริ่มมาจากกระทรวงต่างประเทศนะคะแต่ว่า รัฐมนตรีเองก็ได้มีการพิจารณาด้วยเหตุผลเฉพาะนะคะยกตัวอย่างในเรื่องของ กรณีเชื่อมโยงไปถึงเรื่องของเขาพระวิหารด้วยนะคะก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับศักดิ์ศรีและก็เกียรติยศของศาลยุติธรรมของไทยซึ่งมีมาตรฐานที่
นี่นะครับ สะพานพระรามแปดนะครับมีพิเศษด้วยนะครับ
เรื่องของกระบวนการที่จะมาซึ่ง
จากกันนอกขึ้นสะพานนี้
สะพานพระรามแปดนะครับจะมีลิฟต์อยู่ตรงเสานะครับ
การตรวจสอบแล้วก็เป็นการยึดมั่น ยุติธรรมของไทย ที่ได้รับการยอมรับนะคะซึ่งตรงนี้เองก็เป็นเบื้องต้นที่ทาง
ข้อมูลเปรียบ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวง
เปรียบแต่ได้ไปขึ้นได้ไปง่าย
ยุติธรรมเองได้มีการ
นู่นนะครับไปแล้วนะครับสะพานพระราม
ใช่ดังเงินด้วย
เรื่องของ การจัดทำข้อเสนอไม่รับอำนาจศาล
นี่นะครับ ไปแล้วนะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับ
ก็มาเสร็จสิ้นในช่วงเช้าในการ
บ๊ายบาย
ถามสด
นี่นะครับ
ด้วยวาจา
สะพานนะครับ
นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเอ่งก็เข้ามาสู่เรื่องด่วนนะคะซึ่งก็
นี
การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติมาตรการฝ่ายบริหาร
นู่นนะครับสะพานภูมิพลหนึ่งนะครับและภูมิพลสอง
ส ที่สภาผู้แทนราษฎรลงมติเห็นชอบแล้วนะคะซึ่งก็ได้ผ่านการพิจารณา
รถติดมากนะครับตอนนี้นั่นนะครับ
ถ่ายให้ดูข้างหน้าเขาสิ รถติดแค่ไหนเอาดู
เห็นชอบ
ดูนะครับรถติดแค่ไหนครับรถติดแค่ไหน
ดูนะทุกคน รถติดมาก
ดู
มันตัวโตอะ
ดูนะครับสะพานภูมิพลหนึ่งและภูมิพลสองนะ
ที่หนึ่งนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดคะแนนเสียงและตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อพิจารณา
ที่หลับอยู่
นู่นนะครับ
ศึกษา ร่างประกาศนี้จำนวน ยี่สิบหกคนและก็กำหนดเวลาแปรยติภายในเจ็ดวัน
ถนนปู่เจ้าสมิงพราย
ระบุ
พระรามสาม
ถือว่า มีการให้ความเห็นชอบ
ครับถนนสุขุมวิทนะครับ
สุขุมวิท
กำลัง
ไม่น่าเหยียบ
พิจารณากันอยู่นะคะ แล้วก็ในส่วนของ
นู่นนะครับนู่นนะครับ
พิจารณาเสร็จแล้วในวันนี้นะคะก็มีเก้าเรื่องด้วยกัน
รถบังนะครับ
เออ
เรื่องแรกเป็นรายงานพิจารณา
มีแยกแบงคอกนะครับ
แบงคอก
ศึกษาการท้าทายต่อการเปลี่ยนแปลง
เออแบงคอก
แล้วกรุงเทพนะครับ
พี่เตอร์เรียกบางกอกอย่างเดียวเลยถ้าแบงคอกก็พี่เตอร์อย่าเรียกว่าบางกอก
แนวใหม่ เพื่อการพัฒนาประเทศ
นู่น ถ่ายเน้นบ้าง
ซึ่งคณะกรรมาธิการมีการศึกษา
นู่นนะครับ
เสร็จแล้วนะคะ ในส่วนเรื่องที่สองเป็นรายงานเรื่องหลักเกณฑ์ระเบียบและคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับ
มีตึกด้วย
ขอตัวลาไปก่อนนะสวัสดีครับ
กระบวนการแต่งตั้ง